สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องเที่ยวเมืองแคนส์แสนเพลินอยู่ดีๆ สามีฝรั่งก็บอกว่าเราทำผิดกฎหมาย ก็วิ่งสิคะ จะรออะไร ท่องเที่ยวไปในวัยเกษียณของเรานะคะ วันนี้พวกเราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ 5-6 โมงนี่ก็ตื่นกันแล้วนะคะ เสร็จสรรพแล้วก็เตรียมตัวเดินออกไปที่ป้ายรถเมล์นะคะ ไปรอรถเมล์เพื่อที่ว่าพวกเราจะเดินทางไปทะเลแห่งใหม่นะคะ ชายหาดแห่งนี้นี่ห่างจากบ้านพวกเราก็ประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ การเดินทางก็ใช้เวลา 40 นาทีนะคะ เพราะว่าเราไปรถประจำทางเนาะไปรถเมล์มันก็ต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าก็มีการจอดหลายที่นะคะ ตอนที่ไปรอรถเมล์นะคะ เราก็มองดูรอบๆนี่ก็มีคนคนหนึ่งเขาก็นอนอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ห่างจากป้ายรถเมล์ประมาณ 5 เมตร 10 เมตรนี่แหละ นอนอยู่ตรงป้ายนอนอยู่ตรงริมฟุตบาทเลยนะคะ นอนเฉยเลยเขาเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนไร้บ้านนะคะ ก็เป็นคนในท้องถิ่นนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาของที่นี่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่แปลกใจแล้วนะคะ ที่เห็นมีคนนอนอยู่ริมฟุตบาทอย่างนี้ถึงแม้จะเป็น 9 โมง 10 โมง 11 โมงเขาก็นอนอยู่อย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่มีตำรวจมาบอกให้เคลื่อนที่ออกไปที่อื่นเนี่ย เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายออกไปที่อื่นเขาก็ไม่ออกไปอย่างนี้นะคะ เขาก็นอนอยู่อย่างนั้นนะคะ สบายนะคะก็คือไม่ต้องทำอะไรก็นอนกันแบบนั้นนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังรอรถเมล์นะคะ ก็ใช้เวลาการรอก็ประมาณ 30 นาทีอยู่ เพราะว่าสถานที่พวกเราจะไปนี่ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้การรอรถอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ถ้าไปที่อื่นนี่ก็รอไม่นานเท่านี้นะคะ แต่ที่พวกเราไปนี่มันก็ใช้เวลานานนะคะ นานพอสมควรในการรอรถเมล์คอเริ่มแห้งนะคะ พอจะพูดทีไรนี่คอก็เริ่มแห้ง ฮัลโหล I talk <laughs> you come อ๋อโอเค พ่อใหญ่เดินเข้ามาเอาหมอนนะคะ แกจะไปนอนพักผ่อนอยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมานั่งที่รถเมล์แล้วนะคะ รถก็กำลังเคลื่อนที่ออกไปค่ะ ก็จะเห็นท้องถนนที่นี่ก็มีรถไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมืองแคนนี่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เมืองใหญ่อะไร ตึกรามบ้านช่องก็ไม่สูงนะคะ ถ้าเป็นตึกรามบ้านช่องโดยทั่วไปนี่ก็จะเป็นตึกแค่ชั้นเดียว ยกเว้นว่าเป็นห้างใหญ่ๆนะคะ รถวิ่งอยู่ในเมืองสักครู่ก็ออกมาสู่ชนบทแล้วนะคะ ก็จะมองเห็นว่ามีป่าอ้อยสองข้างทางค่ะ แล้วก็จะมีภูเขานะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีมากเลย นั่งรถผ่านทุ่งหญ้ามาบางที่เราก็จะเจอเป็นฟาร์มปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพวกวัวพวกอะไรมีม้าด้วยนะคะ มออามาไม่โทม้านะคะ ม้าแข่งม้าอะไรนี่เขาก็เลี้ยงไว้มีหลายตัวด้วยกัน มองไปไกลๆก็จะเป็นภูเขา ภูเขาที่นี่ก็จะมีเยอะนะคะ ขอให้เราขับรถออกนอกพื้นที่ซะหน่อยก็จะเป็นภูเขาแบบนี้นะคะ
There you go.
ถึงริมเลแล้วค่ะ อันนี้ก็คือร้านค้าที่อยู่บนริมฝั่งกัน พวกเราก็เดินตรงนี้ก่อนที่จะลงไปที่ชายหาดค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านตามมาชมสถานที่แห่งนี้ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนตามไปด้วยกันเลยค่ะ ขอทุกท่านโปรดสังเกตว่าเรากำลังลากกระเป๋ามาด้วยนะคะ มาเที่ยวทะเลแต่ก็เอากระเป๋าลากมาด้วย เพราะว่าในกระเป๋าใบนั้นน่ะมันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่าอะไร เราเตรียมน้ำมาด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็เตรียมน้ำไปด้วย หมายถึงว่าเราจะต้องเอาขวดน้ำของเราไปเองนะคะ จะได้แบบไม่ต้องกระหายน้ำนะคะ เวลาไม่เจอร้านค้าเราก็สามารถที่จะดื่มน้ำของตัวเองได้เลย แล้ววันนี้เราก็เตรียมชุดมากะว่าจะเล่นน้ำด้วย เราก็เลยมีไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าขนหนู ชุดขาสั้นกางเกงขาสั้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสื้อตัวสั้นๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะเล่นน้ำ แต่ตอนนี้ก็มาสะออนต้นไม้ใหญ่ด้วยกันค่ะ อันนี้ต้นยูคาลิปตัสนะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะคะ ยูคาลิปตัสต้นนี้เนี่ยดูขลังดีนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะมีจีวรพระมาผูกไว้แล้วก็ถือว่าเป็นการบวชต้นไม้ แล้วเราก็จะถือกันว่าต้นไม้ใหญ่นี่มีเทวดาอารักษ์ เราก็จะมากราบไหว้บูชาต้นไม้ใหญ่กัน เป็นซะอย่างนั้นนะคะเมืองไทยของเรา มันก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นการศรัทธาน้องหญิงศรัทธาท่านพี่ศรัทธาน้องไนท์เราก็ว่ากันไปนะคะไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ก็แปลกใจอยู่ว่าคนที่เขาไปศรัทธาเนี่ยมีระดับด็อกเตอร์ก็เยอะแยะนะคะโอเคค่ะตามกันมาเรื่อยๆนะคะเพื่อว่าชมความงามของที่นี่ไปด้วยนะคะก่อนที่เราจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่บอกว่าเราทำผิดกฎหมายแล้วเราเองก็จะต้องรีบวิ่งเลยนะคะเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะผิดกฎหมายอย่างที่พ่อใหญ่บอกเรานะคะตอนนี้พวกเราก็เปลี่ยนจากที่เดินอยู่ตรงริมร้านค้ามาเดินลงชายหาดกันแล้วนะคะเราเองก็แอบเอากระเป๋าของเราวางไว้ที่นั่งที่แห่งหนึ่งที่อยู่ข้างบนนั่นแหละโดยที่ว่าพ่อใหญ่ก็ไม่รู้นะคะเดินเดินกันมาชมหาดกันไปนะคะสวยงามนะคะคลื่นทะเลก็ถือว่าแรงพอสมควรนะคะในวันที่มีอากาศปกติอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นคลื่นลมที่แรงพอสมควรค่ะแต่ถ้าหากวันไหนที่มันเป็นวันที่มีฝนตกนะคะคลื่นลมก็จะแรงยิ่งกว่านี้นะคะนี่นะคะให้เห็นว่าหาดทรายก็ขาวขาวผู้สาวที่มาเดินก็สวยสวยนะคะไม่ใช่สวยนะคะสวยสวยและในตอนนี้พ่อใหญ่เขาก็เห็นแล้วว่าเราไม่ได้เอากระเป๋าลากมาด้วย
Here you take my photo, my video. I will carry this for you.
ค่ะวันนี้
It's on, is it?
yes is a video. วันนี้เรามาเที่ยวเมืองแคนนะคะ มาเที่ยวทะเลอีกที่หนึ่งนะคะตามมาดูความสวยงามแห่งท้องทะเลเมืองแคนกันค่ะ
Hey, hey. You're leaving your bags there. You know it's illegal to leave a bag.
โอเค
ตอนที่พวกเราเดินลงไปที่หาดทรายนะเราเองก็เลยทิ้งกระเป๋าเอาไว้ที่ตรงม้านั่งนะคะเราก็ทิ้งเอาไว้เลยแล้วเราก็เดินลงไปโดยที่ว่าสามีฝรั่งของเราก็ไม่รู้ว่าเราทิ้งกระเป๋าเอาไว้พอเดินเดินไปสามีฝรั่งเราก็เลยสังเกตเห็นว่าเราไม่ได้ลากกระเป๋ามาด้วยแกก็เลยถามว่าตอนนี้กระเป๋าอยู่ที่ไหนเราก็เลยบอกว่าอยู่ตรงม้านั่งเราก็เลยบอกว่าใช่ฉันไม่ได้เอาลงมาเพราะว่าฉันไม่อยากจะมาลากอยู่ตรงทรายหาดแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นทรายเนาะเราก็บอกเขาอย่างนั้นนะคะ แรกๆเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ พอเดินกันไปเดินกันมา สักประมาณ 3-4 นาทีนี่แหละ แกก็เลยบอกว่า คุณไม่ได้เอากระเป๋าลงมานะรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย คุณจะต้องรีบไปที่กระเป๋าของคุณเลยนะ เขาบอกเราอย่างนี้นะคะ เราก็เลยพอบอกว่าผิดกฎหมายนี่เราก็เลยนึกถึงตอนที่เรามาที่สนามบินอะไรต่างๆนี้นะคะ เขาก็ไม่ให้วางกระเป๋าเอาไว้อยู่แล้วเนาะมันก็คงจะเหมือนกันนะเราก็เลยรีบวิ่งเลยนะคะ รีบวิ่งขึ้นจากหาดทรายเลย วิ่งขึ้นมาที่เราวางกระเป๋าเอาไว้นะคะ ก็เห็นสองผัวเมียเขาก็กำลังมองดูที่กระเป๋าเราอยู่พอดีนะคะ แล้วเขาก็พูดกับเราว่านี่กระเป๋าของเธอเหรอเพราะว่าเราเดินตรงไปที่กระเป๋านะคะเขาก็เลยถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็บอกว่าใช่มันของฉันนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยฉันกำลังโทรบอกตำรวจอยู่พอดีว่าให้มาตรวจสอบกระเป๋าใบนี้หน่อยสิเราก็เลยบอกว่าโอ้ยฉันก็ต้องขอโทษนะพอดีฉันก็อยากจะไปเดินที่ หาดทรายสักนิดนึงโดยที่ว่าไม่อยากจะลากกระเป๋าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะคะที่นำมาเล่าให้กันฟังนะคะ มันก็คือความผิดของเรานั่นแหละ ด้วยความที่ว่าเราคิดว่าเราจะเดินไปไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ พอเดินไปเรื่อยๆมันก็ไกลออกไปอย่างนี้นะคะ แล้วสามีฝรั่งก็ ไม่ได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกด้วยนั่นแหละ เราเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นความผิดอะไรนะคะ จริงๆแล้วเราก็คิดว่ามันไม่ได้อยู่ในสนามบิน แล้วเราก็คิดว่าเราจะเดินไปไม่ไกลอย่างนี้ พอเดินไปมันก็ไกลออกไปนะคะ เรื่องนี้เราก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอพบปะกับเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้เราก็พอแค่นี้นะคะ ชีวิตในวัยเกษียณของเราก็ เป็นแบบ จะ บอกว่าเรียบง่ายก็เรียบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นแบบสบายๆนะคะ วันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ